ถึงเธอเป็นคน
สั่งข้าวร้านนี้กินเลยดิ
ที่ใช่ แต่ว่าฉันทำได้แค่มอง
น้องน้อง
ครับพี่
ร้านน้องมีอะไรแดกปะ
มีตำนานกับตำเร็วพี่จะทานอะไรดีครับ
มานี่ดิมานี่ดิ
ครับ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
ครับครับ เออ เออเออพี่แค่นี้ก็ตบแล้วพี่นะพูดเพราะแค่นี้ก็ตบแล้วงั้น แล้วพี่จะแดกอะไรพี่ มีตำนานกับตำเร็วพี่จะแดกอะไร
มานี่ดิมานี่ดิพูดแหลกเหรอพูดแหลกเหรอ
เออ เออพูดแดก <laughs> พูดแดกก็โดน
อ้วนทำอะไรงั้นเอาตำนานมาให้พี่สักครกหนึ่ง
ตำนานโอเคพี่โอเค พูดแค่นี้โอ้โหโหตบกันโอ้โหอะไรวะ งั้นพี่ไปนั่งรอนะไปนั่งรอพี่
พี่ไปนั่งรอ
ขอโทษนะพี่นะ ครับครับครับ ตบพ่อค้าทำไมวะ ไอ้อ้วนมึงมึงไอ้อ้วนเอ้ยอยู่ดีๆก็โดนตบ โง่ ลูกค้าเนี่ยก็โหดแท้ เอ้ยเป็นคนบันได้นะไอ้อ้วนอยู่ดีๆก็มาตบเฉยมึงเด้อ มีไหมวะครับ มีอะไรกินบ้างครับอ๋อครับครับพี่มีตำ ตำเร็วกับตำนานครับ
อ๋อตำเร็วกับตำนาน งั้นผมเอาตำเร็ว
อ๋อพี่จะเอาตำเร็ว
ตำเร็วพ่อค้าเอาตำเร็วที่หนึ่งนะ
ครับผมได้ครับพี่พี่นั่งก่อนนะครับผมยังเจ็บหัวอยู่เลยพี่พี่อย่าทำอะไรผมนะ
อ๋อเหรอ อ๋อครับครับครับเดี๋ยวผมนั่งรอครับผมครับ
เออพี่พี่ไปนั่งรอครับเดี๋ยวผมตำให้นะครับผมครับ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  อยู่ดีๆก็เจ็บหัว
เมื่อไหร่กูจะได้กินวะ
พี่พี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวได้แล้วพี่ตำเร็วได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับตำเร็วครับ ครับอ่ะ ไปเสิร์ฟหน่อยไปเสิร์ฟหน่อยน้อง
ค่าเท่าแก่
โต๊ะนาครับไปเสิร์ฟโต๊ะโต๊ะตำเร็วนะ
โตตาเลคาโพคา
โอเคโอเคครับครับครับโต๊ะโต๊ะ
ทำไมไม่ให้ตรงนั้นก่อนวะ เราสั่งก่อน
ทำไมไม่ได้
มึง
โต๊ะตาเลก่อนนะคะครับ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 มาแล้วครับโต๊ะตาเลมาแล้วครับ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 
เฮ้ย โอ้เราเป็นเสร็จเลยเนาะ
ครับได้แล้วครับ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
พ่อค้าพ่อค้า
อะไรนะพี่
ทำไมโต๊ะนั้นได้ก่อนผมมาก่อน
ไม่เขาเขาสั่งตำนะตำตำเร็วพี่พี่ขอโทษนะครับเพราะว่าพี่สั่งตำนานพี่ก็ต้องรอก่อนนะพี่ผมกำลังตำให้พี่อยู่นะใจเย็นพี่ใจเย็นทำให้นานที่สุด
โอ้ย
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะพี่
มานี่มานี่ดิ สาสาสาเหรอ
เออ เออพี่ <laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นนะพี่นะ
ว่ามันเป็นบ้าไอ้อ้วน
กูสั่งตำเร็วอ่ะ ไอ้อ้วน
น้องงั้นพี่ไม่แดกแล้ว
ใจเย็นอ้วนเดี๋ยวเบาหวานขึ้นอ้วนใจเย็นใจเย็น
งั้นพี่ไม่แดกแล้ว กลับก่อนแล้ว
พี่เอาไปเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน
เสร็จแน่เห็นที่ไหน
พี่ พี่สั่งแล้วพี่ไม่เอาได้ไงพี่ พี่พี่ใจเย็นนะพี่นะเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะพี่
เอาให้คนแดกก่อนโอ้ย
ใจเย็นอ้วนใจเย็น
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลับแล้ว ผม
ไอ้อ้วนเอ้ย
ผมสั่งก่อนทำไมไม่ไม่ได้โอ้ เดี๋ยวให้เจอนะพ่อค้า เดี๋ยวโลนเดี๋ยวโลน เดี๋ยวให้เจอที่ไหนนะ โอ้
ใจเย็นใจเย็น
โห ข้าสูบยานะนี่
อ้วน ใจเย็นอ้วนใจเย็นเย็นเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เฮ้ยพี่
ใจเย็นนะอย่าไปตีมันนะพี่นะ
อ้วน
หืมเป็นไง
บ้าแล้ว บ้าแล้วบ้าแล้ว
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
ฮะ
พี่อ้าวพี่ พี่รู้จักกันเหรอ
ใช่ใช่รู้จักกันรู้จักกันบ้านเดียวกัน มันเป็นเด็กแถวบ้าน
เหรอ
ไอ้นี่มันมันชอบโมโหคนที่ไม่ได้ตามใจมันพี่
อ๋อคนมาเดียวกัน อ๋อครับครับครับ
เอาขอโทษด้วยนะพี่นะขอโทษด้วย
โอ้ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยขอโทษเขาดิเฮ้ยขอโทษเขาดิ
ขอโทษขอโทษครับขอโทษพี่ครับ
ครับครับ
เฮ้ยนี่
แล้วผมไปแล้วนะโทษทีพี่ โอ้ไม่ได้กินแล้วอันนี้
กลับก่อน